สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะพามาดูวิธีการทำวุ้นกะทิพิมพ์ดอกไม้ จะมีวิธีการทำอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากเราทำการต้มน้ำวุ้นกะทินะครับ หลังจากนั้นก็นำมาเทหยอดใส่พิมพ์ที่ซื้อสำเร็จรูปนะครับ วันนี้เราจะทำการหยอดให้ดูและวิธีการเซตตัวของตัวขนมวุ้นนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะนำเสนอขั้นตอนและวิธีการทำอย่างละเอียดให้ดูกันครับ วุ้นของเรานั้นเป็นวุ้นที่มีสูตรสำเร็จที่มีรสชาติอร่อย คล้ายๆกับวุ้นที่ขายทั่วๆไปนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ เราเพียงแค่ต้มน้ำผงวุ้นนะครับ ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือลงไป หลังจากนั้นเราก็นำมาหยอดใส่พิมพ์ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น เมื่อได้เวลาที่วุ้นแข็งตัวแล้วนะครับ ประมาณ 5 นาที วุ้นก็จะเริ่มแข็งตัว แล้วก็นำมารับประทานหรือใส่กล่อง เพื่อนำไปขายหรือนำไปแจกได้เลยนะครับ การทำวุ้นกะทินั้นถือว่าเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็มีรสชาติอร่อย คนก็นิยมรับประทานและนิยมซื้อนะครับ หากใครที่สนใจอยากจะลองทำเพื่อการค้าขายหรือทำรับประทาน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะนำมาบอกวิธีการทำและบอกสูตรการทำที่ได้วุ้นกะทิที่อร่อยนะครับ นี่นะครับ เรานำมาใส่กล่องก็ดูเป็นสวยงามนะครับ เราจะจัดเป็นขนมของฝากก็ได้ หรือจะเป็นเบรกจัดงานนะครับ ก็ได้นะครับ พอแกะออกจากพิมพ์แล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ดูมีราคาขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ต้นทุนการทำวุ้นกะทินั้นก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่เซตละ 100นะครับ ถ้าเราขายตัวละ 5 บาทนะครับ สมมุติเราขายตัวละ 5 บาท เราก็จะได้กำไรประมาณตัวละ 3 บาทนะครับ ถ้าเราได้ 50 ตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณ 150 บาทนะครับ วันหนึ่งถ้าเราขายสัก 100 ตัวนะครับ เราก็ได้ 300 บาทเป็นค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ อันนี้หากใครที่สนใจนะครับ อยากจะทำนะครับ หรืออยากจะได้สูตรที่อร่อยนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะทำการแจกให้นะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครัวหนูกะต๋องก็ขอจบการทำคลิปนะครับ วุ้นกะทิไว้เท่านี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ